เมื่อเรารู้จัก balance ของเขาแล้วเราก็มั่นใจแล้วนะครับ เราก็ลอง ปรับความคุ้นชินกับรถอีก step หนึ่งก็คือลอง เคลื่อนย้ายนะครับรถดูนะครับ ไปในทิศทางที่เราต้องการที่จะ ไปนะครับ เหมือนกับเราจำลองสถานการณ์จริงว่าเราสมมุติไปจอดสักที่หนึ่งใช่ไหมครับ เราอาจจะต้องมีการเข็นรถบ้างนะครับ คือการเข็นรถนะครับ ผมแนะนำว่า ให้ลงนะครับ ไม่อยากให้เพื่อนๆคร่อมรถหรือพยายามเข็นนะครับเพราะว่าการที่เราอยู่บนรถแล้วพยายามเข็นเดินหน้าหรือถอยหลังเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างมีความเสี่ยงนะครับ เราอาจจะรู้สึกมั่นใจนะครับเพราะรู้สึกว่าเอ้ยเรามีสองขายันพื้นใช่ไหมเราอยู่บนรถรู้สึกอาจจะมั่นใจมากกว่า แต่จริงๆแล้วการลงมาเข็นนะครับ สร้างความมั่นคงนะครับได้มากกว่า เพราะว่าเรายืนบนพื้นนะครับได้มั่นคงแล้วตัวเราสัมผัสได้ถึงความมั่นคงได้นะครับ แล้วถ้าเราเรียนรู้ balance แล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถจับเบรกหรือ control เบรกหรือผลักรถหรือมองทุกอย่างเนี่ยได้เคลียร์เนี่ยใช่ไหมเมื่อเราถอยหลังเนี่ยเราก็สามารถหันกลับไปมองได้ถูกไหมเราหันกลับไปมองได้เลย แต่ถ้านั่งอยู่บนรถเนี่ยเราต้องพยายาม เอี้ยวตัวหันไปมองเถอะครับแล้วก็เห็นทุกอย่างไม่เคลียร์นะครับผม เพราะนั้นเนี่ยแนะนำว่าลงมาดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเข็นรถได้ดีหรือการเคลื่อนย้ายรถได้ดีเนี่ยนะครับ ก็คือฝึกเข็นนะครับ เนาะนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ พยายาม ไม่รีบนะครับ แล้วก็มือ ประคองเบรกไว้นะครับเนาะนะครับ แล้วก็ลองขยับสั้นๆหน่วงก็ได้นะครับ เนี่ยขยับเดินหน้านะครับ ขยับถอยหลัง ขยับเดินหน้า ถ้าสุดแขนเราเนี่ยขยับผลักถอยหลังนะครับ เนี่ยเดินหน้านะครับ ครับ ถอยหลังเห็นไหมครับไม่นำไม่ทำเร็วเกินไปนะ เพราะถ้าเราเข็นเร็วแล้วเบรกแรงนะครับ มันจะเกิดอาการอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ ถ้าเข็นเร็วนะครับ เบรกแรงนะครับรถจะมีอาการเห็นไหมครับ เข็นเร็วเบรกแรงนะครับเนี่ยนะครับยิ่งรถที่มีช่วงยุบเยอะนะครับ อย่างคันนี้อย่างที่บอกคือรถที่สูงมีช่วงยุบเยอะนะครับ นะครับเขาดีไซน์มาเพื่อเขาเรียกว่ารับกับสภาพถนนนะครับ ที่เอ่อมีความ ไม่เรียบนะครับได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มี ground clearance นะครับ ดีขึ้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นนี่ยิ่งรถโช้คยาวเนี่ยระยะยุบมันก็ยิ่งมากนะเพราะฉะนั้นไม่นำให้ เข็นเร็ว เกินไปนะครับ หรือเบรกแรงเกินไปนะครับ เวลาเข็นถอยหลังก็คือมองไปนะครับ มองไปแล้วก็ผลักมือซ้ายประคองแฮนด์นะครับ แล้วก็เข็นถอยหลัง นะครับ เดี๋ยวเราสามารถเดินแบบเป็นธรรมชาตินะครับ ได้เลยนะครับ เดินหน้านะครับ รถแฮนด์กว้างนะครับ เราต้องชิดกับตัวรถนิดนึงนะครับ เพราะแฮนด์กว้างนะครับ ผมผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ แล้วก็ ตัวสั้นแขนขายาวนะครับ ก็เนี่ยก็คือ ประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับหา balance แล้วก็เดินไปนะครับ แล้วก็ประคองเบรกไปด้วยนะครับอย่างเงี้ยนะครับลองเข็นเดินหน้าถอยหลังดูนะครับ พอเราปรับตัวได้นะครับ รู้สึกว่าสบายใจขึ้นนะครับ แล้วก็มั่นใจขึ้นนะครับ เนาะทีนี้ลองหักเลี้ยวบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี่คือว่าการหักเลี้ยวนะครับ balance รถจะเปลี่ยนไปนะเพราะรถมีองศาคอเนาะมีมุมเล็กระยะ trail นะครับนะ balance ก็จะเปลี่ยนไป นะครับ อ่าหักแฮนด์นะครับ แล้วก็เลี้ยวนะครับ นี่ออกใช่ไหมฮะเนี่ย มานี้นะครับ เห็นไหมนะครับ เราอาจจะเข็นไปหักไปนะครับ แต่เวลาเข็นไปแล้วหักแฮนด์ไปก็ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะ แต่ถ้าจะหักไว้ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็รู้ระยะการ หักของคอว่าหักได้มากแค่ไหนด้วยนะครับเนาะ ก็ง่ายๆนะครับ ฝึกให้คุ้นชินนะครับ ฝึกให้คุ้นชินเนาะ เราก็จะมั่นใจมากขึ้นครับผมเนาะ ลองทำกันดูนะครับเนาะ ถ้าเราคุ้นชินแล้วเราก็จะไม่กลัวแล้วล่ะ